แมลงทับนะครับ ตัวละไม่กี่บาท มาที่นี่ครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงครับ ราคาหลายร้อยบาท ไปชมกันเลยครับว่าทำได้อย่างไร แมลงทับแสนสวยนะครับ เมื่อเขาตายแล้วครับ เขาจะตกลงสู่พื้น และเมื่อเขาตายปีกเขาจะแก่เต็มที่ สีติดทนทานและอยู่ยาวนานมากครับ เมื่อนำความสวยงามตามธรรมชาติมาบวกกับฝีมือของช่างศิลป์ณศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ซึ่งผมเพิ่งรู้นะครับว่าที่นี่มีการแปรรูปแมลงทับเป็นเครื่องประดับด้วย ไปดูกันเลยครับว่าจะมีการผลิตและแปรรูปอย่างไร เชิญชมครับ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์นะครับ ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ที่แผนกเครื่องประดับปีกแมลงทับนะครับ ต้องขอขอบพระคุณหัวหน้าและทีมงานทุกๆท่านนะครับอ๋อหัวหน้าสวัสดีครับ
ห้องนั้นก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อบุญพร้อมชัยลบครับ
ครับสวัสดีครับพี่ <laughs> พอดีแอบมาดูทีละส่วนทีละส่วนต้องขออภัยครับ <laughs> สวัสดีครับทุกๆคุณแม่ครับ ขออนุญาตแอบชมผลงานดีๆเด้อสักครู่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่ครับ
เข็มกลัดแมลงทับ
เข็มกลัดแมลงทับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีต้นทางไหมฮะที่ว่ามาครั้งแรกเลยก่อนจะไปสวยๆอย่างนี้มีไหมครับ
มีค่ะเนี่ยตูมันสวยๆเนี่ย
อ๋อนี่อ๋อ โอ้ยสักครู่แม่เด้อนี่เนี่ย
ของแม่เพิ่น
อันนี้แผนกผ่าแมงเนาะ
ว่ามันตายไปแล้ว
มันตายแล้ว แยกปีกแยกอกบ่แม่แยกเนาะ
นี่ค่ะตัวเรือนล่าง
อ๋อนี่มันมีตัวเรือนมาก่อนแม่เนาะ
จ้าแล้วก็เอา
นะ
จ้า
มาใส่แบบนี้
อ๋อ
ใส่แม่
อยู่ได้แม่กำลังจี้อยู่นี่
นี่แหละ กำลังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
คุณแม่ซื้อยังครับนี่แม่
ฮ้อนโพด แม่เพลินจ้า
เพลินนะครับมีแผนกเลาะแมลงนะครับ <laughs>
ปีกแมลงทับจ้า
กันเองกันเอง อ๋อ แล้วทากาวใช่ไหมแม่
อันยางมักต่อยจ้ะ
กาวก็จะมีแผนกใส่กาวแล้วก็เช็ดทำความ
โอ้ ยางบักตอย
ยางมักต่อยอันนี้
สะอาดแล้วก็ใส่เพชร
อีหลีป่ะแม่
ขั้นตอนนี้จ้ะ
บักตอยอีหลีป่ะนี่ คุณแม่ชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับพอ
วิพัฒน์ค่ะ
พิพัฒน์ชื่อเล่นยาวแต่บานนี้ <laughs> เราเล่นแม่คุณแม่พิพัฒน์นะครับแม่แผนกอะไรครับ
ค่ะ แต่ติดเพชรค่ะ
แผนกติดเพชรนะครับเนี่ยคนร่ำรวยของจริงอ๋อนำเพชรไปใส่ตรงคอมันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยไม่ได้เห็นง่ายๆนี่
ออกโทรทัศน์อยู่บ่เนาะนี่เนาะ
ออก YouTube เขาเดี๋ยวเอาส่งมาให้คุณกุ้งเด้อให้เพิ่นเอามาให้เบิ่งเด้อ อ๋อเพชรเล็กๆเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นก็บ่เท่ละแท้ละค่ะ
แล้วตรงนั้นแผนกอะไรจ๊ะ
ใส่กาวค่ะนี่ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปุ๋ยจ้ะ
คุณปุ๋ยเนาะคุณปุ๋ยนะครับ
ต้นค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
โตมันก็ใส่เบิดแล้วเนาะตูมันก็ได้นี่ละค่ะ
ก็คือทากาวเพิ่มหลังจากยางมะตอยแล้วแม่เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะเพราะว่าเอาใส่ที่คอเอาใส่ที่คอไม่ให้หลุด
แสดงว่าคุณปุ๋ยทำเสร็จแล้วจึงค่อยมาใส่เพชรมันบอ
ค่ะค่ะ
ค่ะบางครั้งก็ใส่เพชรด้วยกันกับคุณพิพัฒน์ด้วย
ครับ อ๋อ
เพราะว่า
น้ำกันเลยเนาะเป็นสร้างเดียวกันเนาะแล้วแต่ว่าใครจะได้ตัวใดเนาะ
ค่ะน้ำ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหลายเนี่ยเนาะกูสิกล่าวตุเพียนอยู่ผู้เฮ็ดซื้อให้กูอยู่
เอา ผมขอจานอันนี้แล้วไหมเอาไกลๆนะแบบนี้
นี่ค่ะหนูใส่แล้วเบิดแล้วกี้นี่
เอาวางเลยแม่
ไปเอาจาน
อันนี้ค่ะเฮ็ดจังซี่จะงาม
เดี๋ยวหนูไปเอาจาน
โอ้งามโอ้ยอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ
หนูขออนุญาตไปเอาจานมา
ค่ะค่ะ
ได้จ้ะได้จ้ะอันนี้คือนะครับทั้งติดเพชรติดพลอยแล้วได้ป่ะนี่เพชรแล้ว
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ
แล้วจะใส่หนวด
้ โอ้สวยมาก สวยมาก ต้องแยก EP แล้วนะนี่แยก EP แล้ว
อันนี้เฮ็ดให้กาวมันแห้ง
คนนี้
แห้งอีกเนาะ เดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งว่าถ้าจะซื้อเด็ดตัวเท่าไหร่จ๊ะ
350จ้ะ
ตัวละเนาะ
จ้ะ
ตัวละนะครับโอ้ย
ไม่กลางปีก 200
ครับก็จะมีคล้ายๆว่า
ถ้าไม่กลางปีก200
ค่ะไม่กลางปีกอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปดู
ข้างหนึ่งจะมี
เดี๋ยวสักครู่นะครับอ๋อถ้า
อันนี้
ไม่กลางปีกนะแม่เนาะอย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้200
200ใช้เพชรน้อยทองน้อยบอกก็ถือแค่
จ้า
ค่ะนี่ลูก
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ตัวหล่อมันแพงอะค่ะ
แสดงว่าตัวหล่อของเจ้า200นี่เล็กกว่าตัวหล่อแบบ350นะครับ
กับใส่เพชรน้อย
อ้าวอันนี้สีเงิน
สีเงินก็มี
ราคาเงินกับทองต่างกันไหมครับ
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
ราคาตัวละ350
ค่ะถ้าใส่
เคยได้ยินว่ามีปีกสีแดงด้วยมีไหมฮะที่นี่
ค่ะจะเป็นนางพญาแบบนี้
ใส่มีบอกเอ้าไหน
เป็น
หนูติดไปหาตัวปีกแดง
ปีกสีแดงนี่หายากเด้เขาบอกเคยเห็นปีก
นางพญาตัวนี้ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เท่าไหร่แม่
คือกันค่ะ
350 เขาก็ซื้อกับนางพญาตัวนั้นเขาจะซื้อธรรมดา
ค่ะอันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าตัวนางพญาค่ะ
เดี๋ยวถ้ากูเด้อครับเด้อดิไฟจะซื้อเนี่ยซื้อนางพญาเด้อครับเด้อราคาเท่ากัน นางพญาก็เท่ากัน ครับผม
คนในสกลแท้ๆยังไม่รู้ว่า
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆครับไม่รู้จริงๆโอเคครับ
ครับผม ของผมอยู่ บนเขาสวน
ครับผม โอ้ยงามงามงาม เดี๋ยวนอกจากสองราคานี้มีอย่างอื่นอีกไหมครับขอดูหน่อยในตู้ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
ก็จะมีถ้าใส่แพ็กเกจมันก็จะเพิ่มค่ากล่องค่าแพ็กเกจ
อ๋อ ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับ อ๋อนี่จะแพงขึ้นกล่องขึ้นเนาะ
ครับมันก็คือแพงก็คือบวกราคากล่องเพิ่มเข้าไป
คือชื่ออะไรครับ
จ่าสิบเอกอนุพลชัยพยวนครับ
ชื่อเล่นก็ได้ครับพี่
ชื่อพลครับ
พี่พลเขาจะซื้อพวกนี้ไปทำอะไรครับส่วนใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะประดับในชุดของผ้าไหมครับมันจะเข้ากันกับสีของผ้าไหมครับ
ทำให้
มันจะเด่นมีสง่าราศีขึ้นนะครับ
เรียกว่าดูดีขึ้นเลย
ดูดีขึ้นครับ
เข็มกลัดใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเข้ากันนะครับกับชุดเช็ด
ได้ครับมีขอช่วย
ของผ้าไหมครับ
บอกว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะครับประมาณก็ได้
ตอนนี้เราเพิ่งจะเปิดใหม่ครับเพิ่งจะเปิดได้ ไม่นาน
ในส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ผมทำไม่นานยังไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาเพิ่มครับ
ตอนนี้ที่มีคืออะไรบ้างครับ
คือแมลงทับไม่ขยับปีกแล้วก็ขยับปีก
บินไม่บิน
ครับผม
แต่ที่นี่นางพญาราคาถูกนะครับบอกไว้ก่อน <laughs> ต้องรีบมาซื้อใครจะซื้อ ทางท่านหัวหน้าบอกว่าต้องเป็นแมลงทับที่แก่เต็มที่และตายแล้วนะครับย้ำว่าต้องเป็นแมลงทับที่ตายแล้วเท่านั้นนะครับจึงจะนำมาแปรรูปเป็นเครื่องประดับปีกแมลงทับ เป็นความน่าตื่นตาตื่นใจผมเองไม่เคยรู้เลยครับว่าที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามมีการแปรรูปปีกแมลงทับด้วยท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีการทำแล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่งเนื่องจากแมลงทับหายากขึ้นดังนั้นนะครับแมลงทับเนี่ยเราควรจะรักษาไว้นะครับไม่ไปใช้สารเคมีฆ่าเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นแมลงที่สวยงามมากเมื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สามารถเข้าได้กับชุดไหมชุดผ้าฝ้ายที่มีความงดงามได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับนี่คือหนึ่งในสินค้าที่ น่าตื่นตาตื่นใจ น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ครับ ช่างฝีมือแต่ละท่านนะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับทุกๆท่านที่ช่วยให้ความรู้ทำผลงานดีๆมาให้ชมครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวในชุดต่อไปผมจะนำมาให้ชมนะครับ พอดีตื่นตาตื่นใจมากครับ กับการแปรรูปแมลงทับ จึงนำมาให้ชมก่อนเลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ทุกวิว ทุกไลค์ subscribe อย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน